หลังจากเปิดโรงเรียนไปท่านผู้ชมนะตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเนี่ยจนล่วงเลยมาวันนี้เนี่ยวันที่ 5 พฤศจิกายนนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีคลัสเตอร์ฟันน้ำนมเนี่ยนะครับนะที่การระบาดของโควิด -19 เนี่ยในจังหวัดร้อยเอ็ดน้องๆหนูๆติดไปประมาณสัก 7-8 คนณวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมเมื่อวานนี้มีข่าวว่าจังหวัดบึงกาฬก็มีเช่นกันแต่ยังไม่ใช่คลัสเตอร์นะเป็นการติดเชื้อภายในโรงเรียนท่านผู้ชมนะฮะเป็นคุณครูฝึกสอนเนี่ยของโรงเรียนแห่งหนึ่งไปชมการแข่งขันวอลเลย์บอลระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 ที่โรงเรียนบึงกาฬท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็รับเชื้อมาผอ.เนี่ยเขาสุ่มตรวจนะเขาสุ่มตรวจโดยชุดตรวจ ATK เนี่ยก็พบว่าคุณครูฝึกสอนคนนี้เนี่ยติดพอติดแล้วเนี่ยก็ไปเอาคุณครูเนี่ยที่มีโอกาสสุ่มเสี่ยงเนี่ยสัมผัสเสี่ยงสูงกับคุณครูฝึกสอนเนี่ยเอามาตรวจอีก 11 คน 11 คนนี้เนี่ยผลเป็นลบทั้งหมดแต่ก็ยังสั่งกักตัวไว้ก่อนนะ7 วันอยู่ในบ้านก่อนอย่าไปไหน7 วันแล้วเดี๋ยวมาตรวจอีกทีนึงว่าจะเจอเชื้อหรือเปล่าเชื้ออาจจะยังฟักตัวอยู่หรือจะอะไรก็แล้วแต่เพื่อความปลอดภัยส่วนผู้ปกครองเนี่ยช่วงบ่าย 2:30 นเนี่ยพอรับทราบรับรู้ข่าวเนี่ยโอ้โหร้อนใจท่านผู้ชมนะก็ไปรอรับลูกหลานกลับก่อนเวลาแล้วฉันไม่เอาแล้วฉันรับกลับมาก่อนดีกว่าฉันกลัวนะผอ.ก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แต่ผอ.บอกอย่างนี้ว่าณขณะนี้เนี่ยต่อไปนี้เนี่ยอาจจะต้องสอนในรูปแบบของใบงานก็ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นสอนแบบออนไลน์นะท่านผู้ชมนะโดยจะนัดวันให้ผู้ปกครองเนี่ยมารับอีกครั้งหนึ่งนะเรื่องของเอกสารและก็ขอแจ้งไปยังผู้ปกครองทุกท่านโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงต่ำในระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ให้กักตัวนักเรียนอยู่ที่บ้านก่อนนะสังเกตอาการดีๆก่อนหากผู้ปกครองเนี่ยไม่สบายใจเนี่ยพาบุตรหลานไปเลยพาไปตรวจโควิดก็ได้หรือจะไปขอชุดตรวจ ATK ก็ได้นะที่อสม.หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านก็ได้นะอันนี้เป็นจังหวัดบึงกาฬท่านผู้ชมนะฮะส่วนช่วงบ่ายโมงครึ่งนะที่จังหวัดมุกดาหารอำเภอนิคมคำสร้อยโรงเรียนแห่งหนึ่งเหมือนกันเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจังหวัดมุกดาหารเขาเดินทางไปโรงเรียนนี้นะเขาไปปิดโรงเรียนก่อนท่านผู้ชมห้ามคนเข้าห้ามคนออกตรวจหาเชิงรุกก่อนตรวจหาเชิงรุกคุณครูอาจารย์พนักงานเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนทั้งหมด70กว่าคนพร้อมนักเรียนที่มาเรียนหนังสือในวันทำการประมาณ 1,200 คนท่านผู้ชมนะฮะ ผลตรวจเนี่ยท่านผู้ชมมีผู้ติดเชื้อโควิดผลเป็นบวกนะประมาณสัก40กว่าคนเขาบอกอย่างนี้นะประมาณสัก40กว่าคนทำให้โรงเรียนจะต้องกักตัวเด็กนักเรียนเนี่ยประมาณ1,000 กว่าคนเนี่ยไว้ในโรงเรียนอย่าเพิ่งกลับบ้านอยู่ในโรงเรียนก่อนน้องๆหนูๆอย่าเพิ่งไปไหนนะเพราะว่าไม่รู้ว่าใครติดบ้างหรือไม่ติดบ้างเพราะฉะนั้นห้ามไปไหนกักตัวอยู่ในโรงเรียนนั้นนะครับนะเขาบอกว่าผู้ติดเชื้อบางคนเนี่ยที่ตรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาพาไปอย่างนี้เขาพาไปโรงพยาบาลสนามอำเภอนิคมคำสร้อยที่ตั้งอยู่วัดภูด่านแต้ท่านผู้ชมนะฮะบ้านชัยมงคลอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารซึ่งตอนนี้ได้ทำการตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่ยังไม่มีการยืนยันตัวเลขที่แน่นอนนะซึ่งคาดว่าจะมีการติดเชื้อจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า60 รายก็เป็นเรื่องของเมื่อคืนนี้นะก็ตกอกตกใจกันท่านผู้ชมนะสำหรับโรงเรียน ที่มุกดาหารอำเภอนิคมคำสร้อย แต่พอเอาไปตรวจจริงๆเนี่ยตรวจ ATK แล้วใช่ไหมจะต้องไปตรวจ RT-PCR อยู่ โรงเรียนเขาบอกอย่างนี้ว่าตรวจ RT-PCR เนี่ยชุดแรกเลยนักเรียน 3 คน คุณครูอีก 14 คน รวมทั้งหมดเนี่ย17 คน ผลเป็นลบอ้าวผลเป็นลบแต่อีก 86 คนเนี่ยยังไม่ได้ตรวจนะต้องรอผลยืนยันอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมนะในช่วงดึกของเมื่อคืนนี้นะแต่เช้ามาท่านผู้ชมมีข่าวออกมาว่าเขาเปิดเผยออกมาแล้วว่า ATK ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ใช้ตรวจ แต่ผลมันเป็นบวก แต่พอไปตรวจ RT-PCR ผลเป็นลบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยการเชื่อถือเนี่ยเขาต้องเชื่อถือผล RT-PCR เป็นหลัก ATK เนี่ยมันเชื่อถือได้ประมาณสัก 70-80% แต่ประเด็นคือ ATK ยี่ห้ออะไรถึงตรวจนักเรียนเนี่ยผลเป็นบวก หรือบุคลากรในโรงเรียนเป็นบวกเนี่ย 80-90 คนเนี่ยทำให้เกิดการเสี่ยงของนักเรียนอีก 1,200 กว่าคน แต่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าให้กลับบ้านหมดแล้วนะนักเรียนเนี่ยเพราะว่าไม่เจอเชื้อ ตรวจแบบ RT-PCR เนี่ยไม่เจอเชื้อ เพราะฉะนั้น เชื่อได้ว่า ATK ตรงนี้ไม่มีประสิทธิภาพท่านผู้ชมนะฮะนะก็อดสั่นขอนแขวนไปท่านผู้ชมนะสำหรับนักเรียนหรือผู้ปกครองในจังหวัดเอาตรงๆนะเปิดเรียนยังไงก็เสี่ยง แต่คำถามคือตอนนี้เนี่ยเราย้อนกลับมาดูชุดตรวจ ATK ก่อนว่ามันได้คุณภาพหรือไม่ มันได้รับการอนุญาตหรือไม่ และชุดตรวจพวกนี้เนี่ยเอามาจากไหน เอามาตรวจยังไง เอามาตรวจจากไหน ใครเป็นคนเอามาโรงเรียนไปซื้อ หรือสาธารณสุขเอามาให้ตรวจ เพราะฉะนั้นจะต้องพิจารณากันว่ามันมีคุณภาพหรือไม่ ฝากไว้แค่นี้ครับ ประมาณนี้ขอบคุณครับ